สวัสดีครับ กลับมาพบกับ KruSuksanti สอนสร้างสื่อออนไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาต่อจากคลิปที่สอนวิธีการสร้างตัวติดตั้งนะครับ ที่สามารถบูตได้สำหรับตัวติดตั้ง macOS ไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับ จากตัวที่เราทำตัวบูตใส่ USB ไว้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็นำนะครับ USB Flash Drive ที่เราทำตัว Boot OS นะครับ เป็นตัว OS Catalina นะครับ ทำการเสียบเข้า macOS ของเรานะครับ ครับในตัวอย่างนะครับก็จะทำการติดตั้ง OS ใส่ตัว M.2 นะครับ ใส่กล่อง Ethanol นะครับ ทำการเสียบสายนะครับเข้ากับ macOS ของเราได้เลยนะครับ จากนั้นให้เราทำการกดเปิดเครื่องนะครับ พอเรากดเปิดเครื่องแล้วนะครับ ให้เรามากดในส่วนของปุ่ม Option ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นตัวไฟล์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกเลือกไปที่ Install macOS Catalina นะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับก็คือ USB Flash Drive นะครับที่เราทำ OS ใส่ไปนะครับ ทำการคลิกเลือกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วจะเข้ามาสู่ในส่วนของหน้า macOS Recovery นะครับ จากตัวอย่างนะครับในเครื่องก็จะมีไดรฟ์ที่มี OS อยู่แล้วนะครับ ก็จะถามว่า Recovery หรือเปล่านะครับ ถ้าในส่วนนี้ของท่านใดไม่มีก็ให้ข้ามในส่วนนี้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะเข้ามาสู่ในหน้าของ macOS Unity นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Disk Unity นะครับ ครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นนะครับ ดิสมากมายเลยนะครับ ก็จะแยกเป็น internal กับ external นะครับ internal นะครับ ก็จะมีอยู่2ไดรฟ์นะครับ ที่ผมทำการใส่ไว้นะครับ จากตัวอย่างนะครับ ก็จะลงใส่ตัว M.2 นะครับ ที่เป็น external ต่อเข้า USB ไปนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ข้อควรระวังก่อนที่เราจะทำการลง Windows ใหม่หรือลง macOS ใหม่นะครับ ให้เรา backup ไฟล์ที่สำคัญในเครื่องก่อนนะครับ สำหรับในคลิปนะครับก็จะใช้เป็นตัวดิสใหม่เลยนะครับ ก็ไม่ต้อง backup อะไรนะครับ ก็ทำการเลือกไปที่ ก็ให้ทำการคลิกเลือกไปที่ดิสนั้นนะครับ เสร็จแล้วเลือกหัวข้อ Eraser นะครับ คือเราจะทำการ format นะครับ ให้เป็นชนิดเดียวกับ macOS นะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ name นะครับ จากนั้นให้เลือก format เป็น APFS นะครับ เสร็จแล้วกด Eraser ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วระบบจะทำการ format นะครับ disk ของเรานะครับ แบบนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เมื่อทำการ format เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราคลิกไปที่กากบาทนะครับ เพื่อปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับ จากนั้นให้เราไปคลิกเลือกหัวข้อ Install macOS นะครับ เมื่อเราทำการคลิกไปเราก็จะเห็นตัว macOS Catalina ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการคลิกไปที่ Continue นะครับ เสร็จแล้วคลิก Agree นะครับ จะมี Alert แจ้งเตือนขึ้นมาเราก็คลิกไปที่ Agree อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นให้เรา select disk นะครับ หรือเลือก disk ที่เราต้องการลง OS ลงไปนะครับ จากตัวอย่างนะครับที่ทำการ format ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเป็น disk ที่ชื่อ KM macOS นะครับ ก็ทำการคลิกเลือก disk นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ปุ่ม install นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ระบบจะทำการ install นะครับ ลงในเครื่อง Mac ของเรานะครับ ในส่วนนี้ก็รอนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเร่งสปีดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าระบบ restart นะครับ ก็ปล่อยให้ระบบรันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ระบบจะทำการ install เองนะครับ ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเมื่อระบบ restart ขึ้นมานะครับ ก็จะเจอหัวข้อ Welcome ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเลือก Language นะครับ จากตัวอย่างก็จะเลือกเป็น Thailand นะครับ เสร็จแล้วคลิกไปที่ Continue นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการตั้งค่านะครับ ก็คลิก Continue ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi Network นะครับ Data and Privacy นะครับ ก็คลิกที่ Continue ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของหน้า Transfer Information นะครับ to Disk Mac นะครับ ก็จะสอบถามนะครับ เกี่ยวกับนะครับจะให้ทำเป็น OS ใหม่เลยหรือเปล่านะครับ หรือต้องการย้ายไฟล์นะครับจาก Windows PC มานะครับ หรือ Backup จาก Time Machine มานะครับ ก็ได้นะครับ จากตัวอย่างก็จะลงแบบ clean ๆเลยนะครับ แบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เลือกไปที่ Don't Transfer นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Continue นะครับ เสร็จแล้วทำการ Sign In นะครับ โดย Apple ID นะครับ จากตัวอย่างก็จะ Later ไปก่อนนะครับ ถ้าของท่านใดมี Apple ID แล้วนะครับ ก็ให้ทำการใส่ได้เลยนะครับ จากตัวอย่างก็จะ Set up Later ไปนะครับ ถ้าเลือกหัวข้อ Later นะครับ จากนั้นเราก็คลิกไปที่หัวข้อ Skip นะครับ จากนั้นเลือก Agree นะครับ แล้วก็ Agree อีกหนึ่งครั้งนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็จะ create a computer account นะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำการใส่ Apple ID ไปนะครับ ถ้าทำการใส่ Apple ID นะครับ ในส่วนนี้จะข้ามไปเลยนะครับ จากตัวอย่างก็จะไม่ได้ใส่ Apple ID ให้ดูนะครับ ก็ต้องทำการ create a computer มานะครับ ก็จะคล้ายๆกับในส่วนของการติดตั้ง Windows นะครับ ถ้าใครเคยติดตั้งมานะครับ ครับ เสร็จแล้วในหน้า Express Setup นะครับ ก็คลิก Continue ได้เลยนะครับ Analysis นะครับ ก็คลิก Continue นะครับ Screen Time นะครับ ก็ในส่วนนี้ยังไม่ตั้งค่าละกันนะครับ จะคลิกไปที่ Setup Later นะครับ ในส่วนที่เราคลิกไปที่ Setup Later เราสามารถเข้าไปตั้งค่าทีหลังได้นะครับ ในส่วนของ Siri นะครับ ก็คลิก Continue ไปนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาสู่ในหน้าของ Choose Your Lock นะครับ ก็คือในหน้าของ macOS ของเรานะครับ จะให้เลือกเป็นแบบไหนนะครับ จากตัวอย่างนะครับ จะเลือกเป็นแบบ Auto แล้วกันนะครับ ก็คือถ้าตอนกลางวันก็หน้าจอหรือภาพเดสก์ท็อปของเราเนี่ยก็จะขึ้นเป็นแสงนะครับ เหมือนตอนกลางวันครับ ถ้ามืดหน่อยก็ background ก็จะเป็นสีมืดๆนะครับ ระบบก็จะ Setting นะครับ หรือ Set up your Mac ของเรานะครับ แบบนี้ จากนั้นเราจะได้ระบบปฏิบัติการนะครับ macOS Catalina ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการสอนการติดตั้งนะครับลง macOS ใหม่นะครับ OS ที่ใช้ก็จะเป็น OS Catalina นะครับแบบล้างเครื่องใหม่กันเลยนะครับ ครับทำตามทุกขั้นตอนนะครับแบบในคลิปที่สอนเลยนะครับรับรองว่าติดตั้ง OS ใน macOS ของเรานะครับได้ 100% แน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Channel KruSuksanti สอนสร้างสื่อออนไลน์ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีเพจ Facebook แล้วนะครับถ้าใครติดปัญหาตรงไหนหรือทำตรงไหนไม่ได้นะครับ สอบถามเข้ามาใน Channel หรือในเพจ Facebook ได้นะครับ ขอบคุณครับ